ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจครับเพราะผมมั่นใจว่าผมบริสุทธิ์
นี่
ครับผม
6 1 6 1 6 2 6 3 4
เพียงแต่เขาอาจจะงงว่าทำไมเขาต้องเสียตังค์ด้วย
6 5 ขออนุญาตครับ ในส่วนของผอ ส่วนหนึ่งอยู่ที่ผอถูกไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
นี่นะดูนะเดี๋ยวเอากล้อง
ให้น้องผู้หญิงคนนั้นดูน้องผู้หญิงคน
ดูนะ
เอ้ย
ตะกี้เนี่ย
เงินอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ
คิงมาถ่าย คิงมาถ่าย
ถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งหรือภาพวิดีโออยู่
อันนี้มันเป็นค่าวิศวกรกับสถาปนิก
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับเดี๋ยวให้เขาชี้ด้วยให้เขาชี้ด้วย
ชี้แจงได้โอเค ยอดเท่าไหร่ของกลางเงิน
อยู่ที่ผอเท่าไหร่นะครับ ที่แบ่งเมื่อกี้ที่แบ่งเป็นซอง
ทั้งหมดมัน
90,000อยู่ที่ผอเท่าไหร่
90,000ใช่ครับแต่ทีเนี้ย ผมมาดึงไป30,000เพราะว่าสถาปนิกวิศวกรยังจ่ายไม่ครบ
โอเคไม่เป็นไร
แล้วเขาคิดคนละ50,000 บาทค่าคุมงานอาคาร4 ชั้น ครับผม อันนี้มีใบจากสภานะครับ
โอเค
คือเราไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนประเด็น
แล้วก็ในใบอนุญาตอ่ะมันมีชื่อของสถาปนิกคุมงานอยู่ชัดเจน
โอเคครับ
เขามาขอให้เราคุมงาน
เดี๋ยวนะคนนี้ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน อันนี้เดี๋ยวให้ท่านผอดูก่อนว่ามันเป็นยอดเงิน
แค่ขึ้นไปชั้นสี่
ครับผม นะครับ
ก็ผมคุยกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าถ้าจะทำจะให้ทางผมคุมงานให้ต่อปีต่อปีเนี่ยก็คือมีค่าใช้จ่าย4 ชั้นอย่างนี้อยู่แล้ว
เข้าใจ อันนี้เดี๋ยวอันนี้เป็น
เราไม่ได้ไปเรียกของฟรีอะไรนะฮะ
โอเคเข้าใจ
ครับผม
อันนี้
แต่ทีนี้ผมว่าเขาอาจจะเข้าใจอะไรผิดผมเดาเอาเพราะว่าผมมีตรงนี้อยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มีสิทธิ์ให้การอยู่แล้วครับ
มีสิทธิ์ให้การเดี๋ยวผมให้ความเป็นธรรม
มีสิทธิ์ให้การครับ
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจครับเพราะผมมั่นใจว่าผมบริสุทธิ์
นี่
ครับผม
6 1 6 2
เพียงแต่เขาอาจจะงงว่าทำไมเขาต้องเสียตังค์ด้วย
ครับ
ไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ปปชป
ทีนี้เดี๋ยว
ครับ
ปทอันนี้3หน่วย
ครับ
นั้นคือเราก็แค่รวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้น
ให้ความร่วมมือครับผมเต็มใจ
ครับ
นะครับแล้วสุดท้ายเรารวมพยานหลักฐานเบื้องต้น
เลยไม่มีอะไร ครับ แล้วพี่ช่วยถ่ายนี้ด้วยนะครับ
ได้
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 เดี๋ยวผมเรียกเป็น
ทุกอย่างเดี๋ยวเข้าไปใน
เป็นที่เขา
พยานหลักฐาน
ตำรวจ
เซ็นรับนะครับ
โอเค
เพราะว่าคุมงาน4 ชั้นเนี่ยคนละ25,000ไม่ได้เยอะ
ครับ
นะฮะ ถ้าเขาคุม2 ปีมันก็คือ100,000ครับผม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ